สวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
มีคนเดียวที่เปลี่ยนผมได้ครับ
แชมพู
ไม่ใช่ มีแค่พี่นาคนเดียวที่ทำให้ผมเปลี่ยนได้
เขาแอบรักพี่นากูดูทรงอ่ะ
เปิด skill วงได้เปล่า เปิด skill วงชุบ
ไม่มีไม่มีนั่งเฉยนั่งเฉย
เชิญหน่อยเชิญหน่อย
นี่ทำเป็นปักธง ต้อมกินแหละ
ฟังเพลงดีกว่าอะไร
ไม่ดูอย่างพี่ต้อมพี่ต้อมกินแหละสมบูรณ์จัง
สมบูรณ์จัง
ชาบู
เย
โอ้แม่งหนักมาก
้
ยังคงเฟี้ยวในว่าเธอนะ
ได้ไหม
ขึ้นศรัทธากู
กูก็ว่าใครไว้ข้างใต้กูวะ ไม่เห็นต่อ
ฉันศรัทธามึงยังไม่ได้ขึ้นศรัทธากู
เอ้ยไม่เกี่ยวเลย
สวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
มีคนเดียวที่เปลี่ยนผมได้ครับ
แชมพู
ไม่ใช่ มีแค่พี่นาคนเดียวที่ทำให้ผมเปลี่ยนได้
เขารู้หมดแล้ว
รู้แล้ววะพี่ รู้พี่นาคือแล้ววะพี่ผมงง
เขารู้ว่าพี่นาเปลี่ยนได้ไง
ฮะ
โจไม่เคยตีเลย เขาแอบรักพี่นากูดูทรงอ่ะ
หลังๆผมจะเงียบตลอดใช่ไหมพี่
มาตาเลยเหรอ
ไฟเขียวเต็มอัตรา
น้องหนึ่งแล้ว
เต็มกราฟเต็มกราฟ มีเป็นโขงนึกว่าช้างโขงใหญ่เบ้อเร่อเลย
โอ้โห ว้าว
โอ้ยเหี้ย
เต็มเครื่องเต็มเครื่อง เจิดเจิดมาหน่อยเจิดด่วนเลยเจิด
ไม่อยากขอบคุณที่เธอนั้นยังไม่ไป
เจิด เหมือนเดินเองว่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาแป๊บนึง
เฮ้ย
Dumb motherfucker yeah
อย่าบอ
yeah yeah ไม่ช่วยก็ไปชุบไม่ช่วยก็ไปชุบ
สวย
มาถึงต้องไอวอลเลยเด้อ
ไม่มีไอ้วอ
มาถึง ไม่ไอวอลก็ยิงก่อนข้างหน้ามีคนกำลังวิ่งมาเปิด skill วงได้เปล่าเปิด skill วงชุบ
ไม่มีไม่มีนั่งเฉยนั่งเฉย โทษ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 
เด็ดเพื่อน
เกิดคำถามขึ้นมา
โอ้
เฮ้ยมันหลายตัว
ก็เพื่อนอยู่นะ เจิดพอดาโฮ
อ้าวอ้าว ตึงเปี้ย
เจิดขอไว้เจิดเดี๋ยวพี่ดันเองเจิด เจิดดูวิธีเจิด เจิดเจิดเจิด เจิดเจ็บเจิด
เฮ้ยจะเปลี่ยนคิวแล้ววะเอาวะ ใจเย็นใจเย็น อุ้ยบีเจ็ดโคตรสวยเลย
อุ้ย โอ้กลางอากาศ
อย่าเกมเลยโอ้เมื่อกี้แก้มือหน่อยปะเกือบ20คิวนะ
ไม่ไหวว่ะมาละโอ้โหเดี๋ยวเป็น12,000มาแล้วอาจารย์ผมไปแล้วไปตลาดก่อน
เออไปไหนก็ไปปะแม่ง
เฮ้ยก็ไปปะวะ
ได้รู้เว้ย วงทีมเพื่อนมันเป็นยังไงไอ้ดอมดูไว้พี่
ผมไม่เคยทิ้งการหรอก
ใช่
ตลาดโอ้โหไปตลาดเข้า GA แต่หัววันกูไม่รู้เข้าไปทำไม
<laughs>
โอ้โห
จ่ายตลาด
ไปตลาด
เจริญเจริญนะไอ้ดอม